ตอนนี้ครับได้เกิดแผ่นดินไหวนะครับ ดูสิ แผ่นดินไหวที่โกรว์การ์เด้น แล้วก็มีลิงตัวสีเขียวมาด้วยนะครับ แล้วก็มี beanstalk หรือถั่วลันเตานั่นเองมาขายจำนวนห้าอันนะ <coughs> ตอนนี้ก็ไอกันเลยทีเดียว รดน้ำ รดน้ำ โอเค โอ้ ตัวอะไร โอ้ แมลงปอ ฮิฮิ ถั่วลันเตา ถั่วบูชาถั่วลันเตา บูชาถั่วลันเตา ลัทธิถั่วลันเตา ซื้อของแล้ว มา <coughs> ตกแล้ว โดนอะไรวะ เฮ้ย ติดแล้ว 31,000 ล้าน 31,000 ล้าน เดี๋ยวจะตกใส่นี่ด้วยนะ เฮ้ย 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 ล้าน ไม่ติด ไม่ติด โอเคฮะ ขอย้ายกลับที่เดิมแป๊บ ที่เดิมของมันก็คือตรงนี้ โอเค อันนี้ติดไหม อุ้ย ติด 100,000 บาท <coughs> มาดราก้อนไฟจะทำงานแล้วเหรอ เหลืออีก 1 นาที ดราก้อนไฟ ไปต่อมันนั้น ว่าดราก้อนไฟจะทำงานแล้วนะ หนึ่งครั้ง ก็ในที่มันไม่เคยติดโกลเด้นอะ บินมาแบบนี้จะทำให้ติดโกลเด้นหรือเปล่า ยัง จะต้องรอให้มันติดสถานะโกลเด้นก่อนนะ <coughs> สถานะโกลเด้น ดูซิมันจะทำให้ติดสถานะโกลเด้นอันไหน ฮัลโหล อะไรวะ หืม ขอเล่นออบบี้แป๊บ ฮึบ ฮึบ อะไรอะ อะไรขายอะ อะไรขายอะ ฉันต้องรู้ให้ได้ ฮึบ อะไรขายอะ ดูสิ อะไร ฮึบ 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 ทางนี้ อะไรกัน ขาย ฮะ มีสักแล้วยังไง นี่คืออะไรวะ อ๋อ น่าจะเป็นอย่างนี้ โอเค แล้วก็ ดีแล้ว การทำให้ต้นไหนติดสถานะกันมาดู โอเค นี่เป็นไง ขายได้ 2,000 ล้าน ได้ โอเค ขอให้ติดอันนี้ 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 ได้โปรด นี่ เย้ เย้ ลูกอม ลูกอม โอ้ โอ้ ต้องขึ้นไปบนเครื่องของดีเจ ขึ้นไปได้แล้ว ลง ลงขึ้นมา เดี๋ยว โอ้ย อะไรวะเนี่ย เออ นี่ไง ขึ้นไปอยู่บนหัวของเขาแล้วนะ ค่อยๆ ตก ตกมาแล้ว โอ้ย โอ้ย อย่าดันฉันสิ โอ้ย อะไรอะ เออ อะไร เอานะเอานะไม่นะเอานะ ขึ้นไป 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 ขึ้นไม่ได้เอา เฮ้ย water ใคร รับไปเลย ไหน water ไหน water กัดลี่ใคร กัดลี่กัดลี่ advance ขาย basic เรียกตามลำดับเลย มีอะไรขายไหม Grand นะ Grand นะ Grandmaster ได้ไหม ขอ Grandmaster หน่อยสิแค่นั้น ติดแล้วเหรอไหนวะติดหรือเปล่า ติดจริงด้วย ดูสิ อู้ว้าวว้าวว้าว มีอันไหนติดบ้างเอ้ยอันนี้ติด200 ล้าน 65 ล้าน 2,000 ล้าน อันเนี้ย ติด100,000หาไก่ หา raccoon ไหนวะ raccoon สีนั้นด้วย ต้องตามหา raccoon สีนั้นเหรอ เจอหรือเปล่านะ เจอหรือเปล่านะ ตรงนั้นไม่มี ตรงนั้นไม่มี อันนี้โดนบัง ตรงนั้นก็ไม่มี ตรงนั้นก็ไม่มี เอ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว ขอด้วย ขอด้วย เจอแล้ว นี่ ได้อะไรอะอะไรเอกเหรอ เอาทำไมอะ หาตัวอะไรต่อ หา raccoon นี่เจอแล้ว แล้วได้อะไรอะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ผมอยากรู้ ไม่ได้ตัว จัดมา รีบรีบโตนะ เดี๋ยวมันจะบินไปตรงนั้น ติด Butterfly ทำให้เกิด golden อันนี้เหรอ ได้ก็ อันไหนอะ ไหนวะ อะไรวะ อันนี้ยังไงวะ อ๋อ นี่ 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 โกลเด้น ขายเท่าไหร่ <coughs> ขายดูดิ 500 ล้านครับผม อะไร อ๋อ ผมรู้ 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 เดี๋ยวผมว่าเอง เอ๊ะ กระดาษ โอ้ย แฟลช โคตรจะนั้น ไฟแดง ไฟเขียว ไฟเขียว อุ๊ย ตุ๊บ ขอใช้สมาธิหน่อยแล้วกันนะ เพื่อไปเอาแกรนด์มาสเตอร์ 2 นาที โลลี่ป๊อป โลลี่อะไรไม่รู้ เฮ้ย อื้อหือ อีก 2 นาทีใช่ไหม อันนี้เหลือเท่าไหร่ อันนี้เหลือ 3 นาที เหลือๆ ครับผม รอมันเดินก่อนก็แล้วกัน หรือว่าโกงดีกว่า โกงดีกว่า โอ้ย โอ้โห โคตรแหลก โคตรแหลก โอ้โห ตึ๊ก อื้อหือ ตึ๊ก ไม่ช่วยอะไร <coughs> โอ้ย โอ้โห บัก โอ้ย ตายอีก เหลืออีก 1 นาที เตรียมพร้อมครับ เหลืออีก 1 นาที แต่นี้เหลืออีก 3 นาที 2 นาทีเนี่ย โคตรเยอะ เสร็จจอ เตรียมตัววาร์ปอะ อื้อหือ เร็วซะด้วย ฮั่นแน่ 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 วาร์ปมาได้ ไปดูด้วยกัน เบิร์นบราด นี่เขาเลือกสปริงเกอร์ดีกว่า Easy. แต่นั้นก็เหลืออีก 2 นาทีอันเนี้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เตรียมพร้อมละ <coughs> มันก็ซื้อ 3 2 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไปแล้ว วับ ซื้อ แกรนด์มาสเตอร์ หวานๆ เลยครับพี่น้อง ซื้อมาอีก ซื้อมาอีก เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ทำกิน โอ้ เต็มหน้าจอเลย เอาไปให้หมดเลย เอาไป เอาไป เหลืออีกหนึ่งอัน เอาไป แจมเสีย โอ้ ยังวะ อ๋อ หุ่นยนต์ อันนี้อาจจะแหลกหน่อยนะ หรือแหลกจริง โอ้โห โคตร โคตรแหลก โอ้ย ขอซื้อด้วย เอาอีกแล้ว อันนี้อะไร ค้อนอีกแล้ว โอ้ โอ้ นี่เลย ขอซื้อก่อนแล้วกัน เอาถั่วเขียวมาอีก เออ รัวๆ โอ้ย ซื้อหน่อย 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 ซื้อเอ๊ะ ตัวอย่างแบบ มากี่อะไรนี่ โอ้โห มาโคตรเยอะ มีถุงดำ มีอะไรบ้างไหม ไปดิ เฮ้ย เลื่อนไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว โคตรแหลก โอเค ซื้อกันละ คือได้แล้ว คืออะไรวะ คืออะไร แต่เป็นบั๊ก เอ้ย อะไรอะ อะไรอะ นม ผลนมเหรอ ทำไมเป็นสีขาวอะ มูอูอูลี BOL อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย 2 3 9 อีกนิดเดียว ติดตรงนี้ด้วย จงติด จงติด โอ้ย น่ากลัว น่ากลัว ไปแล้ว อันนี้ นี่ไง ติดดิส ขาดได้ 700 ล้านเลย โอ้ สี่โอไป อ๋อ นี่ไง ติดแล้ว โอ้ 4,000 ล้าน นี่ไง ไม่ติด โอเค เยอะ โอเค โอ้ บักอีกค่ะ แข่งไปซื้อ ดูดีๆ หน่อยดิ อะไรเนี่ย ดอกไม้ กระรดน้ำดอกไม้ เอาเล่นทิวลิปมา ไหนมีอะไร อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันติดอยู่ทุกสวนเลย เอ้ย รดน้ำ อ๋อ รดน้ำ รดน้ำ เฮ้ย ระวัง ขึ้น โอ้ ไอ้ยา ขาด โอเค รอดตัว เขาให้ทำอะไรวะ เมื่อกี้เขาให้ทำอะไรวะ โอ้ย แสง โอ้โห โอ้ย ไอ้ยา เดี๋ยว เอาหายแล้วดิ โอ้ย ไอ้ยา แค่นี้เหรอ สามารถไป นะ โอ้ย โอ้ย ติดไหม ติดแล้ว โอเค ขึ้นทาง ขึ้นทาง โอ้ พื้นหาย โอ้ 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 แต่ว่า เข้ามา อะไรอ่ะ อ๋อ ฮึ ฮึจะ ติดโกลเด้นด้วยนี่ เอ้ย อะไรอ่ะ ฮึบ แต่ยังไงก็ เอาตาย มันไม่เหมือนกันเหรอ สร้างมาเป็นสิ่ง คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ ซื้อสักหน่อย ชึบ XP มาแลกเปล่า จัดไป อือฮึ มีอะไรอ่ะ กระโดด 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 กระโดดมาคืน ขี่ เด้งเลย แป๊บหนึ่ง ฮึบ ฮึบ จึ๊บ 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 ชึบ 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 ฮึ เอาตาย <coughs> เอาตก อะไรกันแน่ ความจริง โอ้โห โอ้ จัดไป และที่ถือตัวไปแล้ว อะไรนี่แครอท มาแล้วเหรอ พุ่งทะยาน พุ่งไปเลย ตูม มา เดี๋ยวติดสถานะเลย ติดสถานะ อะไรสักอย่าง ไม่ติด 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 ชูการ์เรน ไหนเอ่ยชูการ์เรนอ่ะผิดผิดผิดโอ้ สามารถซื้อหมดเลย อะไรนี่ อ้าว เหลืออย่างไร นี่เก็บแพ็คเออเก็บแล้วเออต้องเก็บแพ็คเก็บเออเก็บทุกอย่างเลย นี่เก็บ นี่เอานี่ นะ อะไรวะเนี่ย จบแล้ว อืม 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 แต่ว่า Grow a Garden อัปเดต อือหืออือหือ หึ 42 โอเค อืม อืม
ไม่เปิดแอร์ล่ะลูกอยู่โรน